ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงนะครับพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านฮะร้านนี้เนี่ยชื่อว่าสเต็กออดี้สาย 5 นั่นเองนะฮะตั้งอยู่ที่ตลาดสดพุทธมณฑลสาย 5 นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งเลยนะครับเป็นแนวสตรีทฟู้ดครับโดยเอาเมนูฮิตเมนูดังเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ร้านนี้คอนเซปต์ของที่นี่นะครับก็คือว่าอาหารระดับภัตตาคารราคาแค่โรงอาหารเท่านั้นเองนะครับเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตามือก็ต้องนี่เลยฮะเมนูแรก pork chop ครับผมเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซอสบาร์บีคิวนะน้ำสลัดของทางร้านเนี่ยใช้น้ำมันรำข้าวครับ เฮ้ย ขอชมเลยนะว่าซอสอร่อยมากตัวหมูเขาเนี่ยมีความหนาแล้วก็นุ่มราคาขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้เจ้าของร้านนี่เก่งมากเลยนะฮะแล้วก็เรียนจริงรู้จริงนะ เมนูต่อไปก็ต้องจัดให้เมนูนี้เลยครับชาบู ทางร้านเนี่ยเคี่ยวน้ำซุปกระดูกหมูทั้งวันเลยนะน้ำซุปเนี่ยมีให้เลือก3แบบด้วยกันครับมีต้มยำกระดูกหมูแล้วก็น้ำดำ นี่ได้แล้วทุกท่าน ซุปกระดูกหมูหวานมากนี่ฮะมีกุ้งด้วยขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มสุกี้เนี่ย กุ้งเนี่ยสดนะเด้งๆเลยนะจิ้มกับสุกี้เนี่ยก็อร่อยกลมกล่อมตัวแจ่วเนี่ยก็โอ้โหแซ่บใช้ได้เลยฮะวันนี้ฮะขออีกเมนูหนึ่งครับเมนูทะเลถังนั่นเองนี่เมนูนี้คือซอสสไตล์อเมริกันที่ถูกปรับมาให้เข้ากับรสชาติคนไทยมากขึ้นแล้วนะฮะ นี่สไตล์อเมริกัน และยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะยำทะเลโคตรอร่อยนี่เลย ฝากไว้เลยนะฮะกับสเต็กออดี้สาย 5 ครับตั้งอยู่ที่หน้าตลาดสดพุทธมณฑลสาย 5 เลยนะจ๊ะอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยครับชาเขียวนมเอ็กซ์ต้ากรีนนั่นเองจากชาตามือครับ ผลิตภัณฑ์ชาเขียวเอ็กซ์ต้ากรีนนะฮะคัดพันธุ์ชาที่เหมาะสมสำหรับทำชาเขียวนมครับผ่านขบวนการผลิตที่พิถีพิถันจนได้รสชาเขียวสูตรหอมอร่อยไม่มีกลิ่นมะลิเหมาะสำหรับทำเมนูเครื่องดื่มชาเขียวนมครับหรือใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำขนมหวานเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือกว่า 200 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตามือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ LINE แอดครับแอดชาตามือนะจ๊ะ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House_official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ Line แอดนะครับ @aroundtheworld และอีกหนึ่งช่องทาง TikTok search ว่า Herbal House นะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ